ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงนะคะ สุภัสสร สมสุข มิสแกรนด์สิงห์บุรีค่ะ
ประทับใจอะไรที่สุดคะตั้งแต่เริ่มมีการเก็บตัวมาจนถึงวันนี้ค่ะ
ก็สิ่งที่อิงประทับใจมากที่สุดนะคะ ก็คือการที่ได้มาเจอเพื่อนๆ แล้วก็การที่ได้มาเรียนรู้เรียนเกี่ยวกับการเต้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็รู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะ
แล้วหนูคิดอย่างไรบ้างคะกับผู้ชายผิวดีและดูแลตัวเองค่ะ
ค่ะสำหรับอิงนะคะ ผู้ชายที่ดูแลตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มีเสน่ห์แล้วก็ powerful มากๆเลยค่ะ
สุดท้ายนะคะ อยากจะให้หนูขอคะแนนโหวตจากแฟนคลับค่ะ เพื่อให้คว้ารางวัลผู้หญิงสไตล์ผู้ชายเดวอนเท่ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากให้อิงเนี่ยเป็นผู้หญิงสไตล์เดวอนเต้นะคะ ก็ฝากโหวตให้อิงด้วยนะคะ
ให้หนูแนะนำตัวนะคะ เป็นสไตล์มิสแกรนด์แล้วก็พูดชื่อแบรนด์เดวอนเท่ในสไตล์มิสแกรนด์นิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ อิงสุภัสสร สมสุข มิสแกรนด์สิงห์บุรี เดวอนเท